ชุมนุมบทประพันธ์ของสิริวยาสภาคสอง ประเภทกลอน ขโณ มาโว อุปัจจคา เวลาอันสำคัญ ซึ่งผ่านมาเป็นครั้งคราว อย่าผ่านพ้นท่านไปเสียเลย พระพุทธภาษิต นาควัค พุทธทาสภิกขุ You have only just a minute เวลานั้นจำเพาะมีนาทีหนึ่ง Only 60 seconds in it เพียง60ตากระพริบ รีบคะนึง Fought upon you can't refuse it บังคับผึงต้องไม่พลาด หนอชาติชาย Didn't seek it didn't shoot it อย่าหาพ้น ภูมิของตัว อย่ามัวคลำ It's up to you to use it มันเกิดมาให้ท่านทำตามการหมาย You must suffer if you lose it ถ้าปล่อยล่วง เลยไป ต้องเข้าคลองร้าย Give account if you abuse it และเกิดเรื่องเคืองระคาย ถ้านายแพ้ You have only just a minute สหายเอ๋ย ระยะนี่ นาทีเอก Only 60 seconds in it อย่าโยกเยก มี60กับพริบแน่ Just a teeny little minute นาทีน้อย กระจิตลิด พินิจแล But eternity is in it อนันตสุขมีแน่ๆ ในนี้เอ่ย From Dhamma Bo Apassaka Translated by IP.